วันนี้พ่อลูกไม่ได้มาถ่ายคลิปนะคะ วันนี้ทำอะไรจ๊ะ <laughs> วันนี้มาขุดเผือกนะคะ ลูกค้าสั่ง100 โล ลูกค้าสั่งเผือก100 โลจ้า โอ้ไหนหัวเผือก
เก็บไปหมดแล้ว
เก็บไปหมดแล้วเหรอ ขุดใหม่หรือยัง
แต่โฟกัสกำลังจะดึงกันเนี้ย
ไหนคะ อันนั้นอะไร
โฟกัสมานี่เร็ว
ไม่รู้
เอาหัวเผือกไปโชว์เร็ว
ไหนเอาหัวเผือกมาโชว์สิ ไหน โอ้โห หัวเผือกบ้านน้องโฟกัสนะคะ
โฟกัส
ใหญ่มาก นี่ หัวละหนึ่งโลเนาะ ประมาณ1 โลเนาะ โอ้โห ไปใส่ถุงเลยค่ะ
นี่ยังไม่เต็ม
วันนี้พ่อลูกไม่ได้มากินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาทำอะไรคะ
ขุดเผือกค่ะ
ลูกค้าสั่งกี่ถุงนะ10 ถุง100 โล